มาดูมุมมองของท่านนี้กันหน่อยครับอดีตกกตอย่างอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรว่าการประกาศวางมือของบิ๊กตู่เนี่ยอาจารย์สมชัยมองแบบนี้ว่าอาจจะส่งผลบวกกับคุณพิธา
ค่ะ
ในการโหวตนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ก็เป็นไปได้อาจารย์สมชัยโพสต์เอาไว้ใน Facebook แบบนี้นะครับบอกว่าการตัดสินใจของบิ๊กตู่เนี่ยเป็นการนำตัวเองออกจากสถานการณ์ที่จะมีการเลือกนายกที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมหากมีการตัดสินใจของสวที่จะไม่เลือกคุณพิธาหรืองดออกเสียงเสียงครหาผู้อยู่เบื้องหลังก็จะมาไม่ถึงพลเอกประยุทธ์หากมีการดำเนินการใดๆของกกต.หรือศาลรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นในช่วงนี้พลเอกประยุทธ์จะออกตัวได้ว่าไม่เกี่ยววางมือแล้วหากมีการพยายามใดๆของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมในการแข่งขันเพื่อตั้งรัฐบาลหรือสลายขั้วเพื่อจัดตั้งรัฐบาลก็ตามก็ไม่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและโดยรวมอาจารย์สมชัยมองแบบนี้นะครับว่าการวางมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์น่าจะเป็นผลบวกต่อคุณพิธาในแง่ที่ว่าสวสามารถลงมติอย่างเป็นอิสระมากขึ้นกกต.ศาลรัฐธรรมนูญทำงานตามหน้าที่โดยไม่มีแรงกดดันจากอำนาจเก่าส่วนพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็เข้มแข็งน้อยลงในระดับที่ไม่สามารถแข่งขันได้แต่อาจารย์สมชัยก็ย้ำอันเนี้ยเป็นการมองโลกในแง่ดีนะแล้วทิ้งท้ายขออวยพรให้พลเอกประยุทธ์มีชีวิตที่สงบสุขหลังจากการปล่อยวางในครั้งนี้ครับ
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดความเห็นหลังจากที่บิ๊กตู่ประกาศวางมือทางการเมืองนะคะ แล้วก็ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook นั่นก็คือนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีนะคะ โพสต์ข้อความโดยมีการวิเคราะห์เหมือนการลาออกของบิ๊กตู่เนี่ยจะส่งสัญญาณทางการเมืองอยู่เหมือนกัน โดยทางด้านของคุณสิทธาเนี่ยระบุแบบนี้เลยบอกว่าการแตกเป็นสองพรรคของลุงสองคนไม่ใช่การทะเลาะแตกแยกกัน แต่นายกมีแค่ตำแหน่งเดียวดันอยากเป็นด้วยกันทั้งคู่สสรวมไทยสร้างชาติอยากให้บิ๊กตู่เป็นนายก สสพลังประชารัฐอยากให้บิ๊กป้อมเป็นนายก ในมุมของสสที่เคยสนับสนุนเผด็จการ ถ้าลุงที่ตนสนับสนุนไม่ได้นายก ก็อยากให้ลุงอีกคนได้เป็นแทน ยังพอเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองได้ คุณสิทธาบอกว่าในมุมของสองลุงคนใดคนหนึ่งไม่ได้เป็น ก็ย่อมอยากให้อีกคนเป็นแทน เพราะว่ายังบดบังความผิดให้กันได้ บิ๊กตู่ลาออกจากรวมไทยสร้างชาติ จึงอ่านได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณการเมืองสองทาง ทางแรกที่คุณสิทธาระบุในโพสต์บอกว่าเพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้า หรือทางที่สองคุณสิทธาวิเคราะห์ว่าเป่านกหวีดรวมพลังในทิศทางเดียวหรือเปล่า แล้วก็ทิ้งท้ายแบบนี้ว่าวิเคราะห์การเมืองไทยเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักถ่วงดุลระหว่างสามัญสำนึกและเล่ห์เหลี่ยมของนักการเมืองเสมอนะคะ
นี่นะฮะอันนี้คือคุณสิทธาก็มองได้สองทางคือทางหนึ่งก็เหมือนเปิดทางให้ฝ่ายประชาธิปไตยตั้งรัฐบาลหรืออีกแง่หนึ่งคือเหมือนกับบิ๊กตู่วางมือให้ชัดเพื่อที่จะได้เป็นการเปรียบเทียบกันชัดเจนระหว่างสองลุงก็คือบิ๊กตู่กับบิ๊กป้อม
ใช่ ค่ะ
บิ๊กตู่วางมือแล้วก็จะได้รวมพลังกันผลักดันบิ๊กป้อมเป็นนายกอันนี้ก็อาจจะมองได้อีกทางหนึ่ง